มันหลายปัจจัยนะครับคือหนึ่งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เรายังไม่มีการวางแบบแผนที่ดีพอว่าตัวเมืองจะขยายไปโซนไหนเรื่องของการส่งเสริมด้านการศึกษา ถ้าสังเกตดีๆโรงเรียนจะอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เยอะลำพูนจะมีไม่กี่โรงที่ผู้ภาคมีการส่งเสริมให้มีโรงเรียนจังหวัดลำพูนมีมากพอมีการแข่งขันที่เขาเรียกว่าโรงเรียนแบบระดับที่ นักเรียนอยากไปเรียนไม่ใช่ว่าคนลำพูนต้องไปเรียนเชียงใหม่ทำให้เด็กอยากเรียนในจังหวัดลำพูนพ่อแม่ก็เลยตัดใจง่ายที่จะซื้อบ้านพักอาศัยในจังหวัดลำพูนโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้มันเกื้อหนุนกันแต่มันไม่มีใครที่มามองภาพรวมเพื่อจะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจังหวัดออกมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับชัยณรงค์ ภู่พิสิฐครับผมสจ.เก่งครับว่าที่ผู้สมัครพรรคไทยสร้างไทยลำพูนเขต1ครับประกอบด้วยอำเภอเมืองอำเภอแม่ทาอำเภอบ้านธิครับ3อำเภอครับก่อนหน้านี้ก็ทำงานกับ ภาคเอกชนนะครับทำงานกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับก็เป็นเลขาธิการสภามา10 กว่าปีแล้วครับปี 55นะครับก็สนใจการเมืองแล้วก็มาลงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ได้รับเลือกตั้งนะครับมาเป็นสจ.เขต5อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ คือจังหวัดลำพูนเรานะก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเขาพูดถึงจังหวัดลำพูนเราจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่จริงๆแล้วเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพอย่างมากเป็นจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือเรามีโรงงานหลายหลายโรงงานเลย80 กว่าโรงที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับเรามีสินค้าเกษตรอย่างลำไยนะครับเราเป็นจังหวัดที่มี GPP รายได้ต่อหัวประชากรสูงที่สุดในภาคเหนือเราทำงานกับทางจังหวัดนะครับทำงานจากทางฝ่ายเขาเรียกว่าหน่วยฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดทางแขวงทางหลวงโยธาธิการผังเมืองเกษตรจังหวัดเราเห็นเนี่ยบทบาทต่างๆองค์กรต่างๆที่ขับเคลื่อนกิจกรรมขับเคลื่อนโครงการต่างๆจังหวัดลำพูนแล้วเราอยากจะขับเคลื่อนโครงการใหญ่ๆให้กับจังหวัดลำพูนเราเห็นอยู่ว่าท้องถิ่นงบประมาณเราไม่เพียงพอครับอย่างอบจ.มีปีนึงประมาณ400กว่าล้านตัดงบค่าใช้จ่ายประจำไปเหลืองบที่เอามาใช้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเหลือประมาณ70กว่าล้านเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะทำอะไรให้มันเกิดเอฟเฟกต์หรือเกิด Impact ใหญ่ๆกับจังหวัดลำพูนสัดส่วนของงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้กับจังหวัดในภาคเหนือเนี่ยจังหวัดลำพูนอาจจะได้ไม่เท่ากับจังหวัดอย่างเชียงใหม่หรือเชียงราย ขณะที่เราเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาคเหนือเลยก็อยากมาผลักดันเรื่องตัวนี้นะครับให้คนจังหวัดลำพูนมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอยากเอาปัญหาของชาวบ้านเนี่ยมาสะท้อนเข้าสู่ส่วนกลางครับ คือพอจังหวัดลำพูนเราเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่ามีอุตสาหกรรมมีการทำงานนะปัญหาที่ตามมาคือปัญหาของสังคมการอยู่อาศัยที่แออัดเรื่องของขโมยขโจรระบบของน้ำเสียที่ไม่ได้วางระบบไว้แต่แรกเนาะระบบการสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยมันไม่ดีพอคือคนที่เขาทำงานในอุตสาหกรรมเนี่ยทำงานรับจ้างรายเดือนรายวันเนี่ยเขาก็ต้องมาใช้ชีวิตที่อึดอัดอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาควรจะได้อะไรที่ตอบแทนคือรัฐควรจะดูแลเขามากกว่านี้ครับก็อยากจะเข้าไปผลักดันในเรื่องของการกระจายงบประมาณมาสู่จังหวัดลำพูนเราอยากจะผลักดันตัวนี้มากนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นแล้วผมมองเห็นแล้วว่ามันเทียบกับจังหวัดอื่นเราได้สัดส่วนที่น้อยเกินไปจะบอกว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนลำพูนทั้งที่เราทำงานที่เยอะเราให้จ่ายภาษีที่เยอะชาวบ้านเราจ่ายภาษีเยอะมากนะครับรวมถึงเรื่องของปัญหาเกษตรกรอย่างลำไยเนี่ยสินค้าเกษตรอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น ข้าวยางพารา มีการประกันราคาแต่ลำไยไม่เคยมีเลย เกษตรกรก็ต้องมารอลุ้นว่าปีนี้ลงลำไยพ่อค้าคนกลางจะซื้อลำไยในราคาเท่าไหร่ เราไม่สามารถ control ได้ว่าต้นทุนเราจะเท่าไหร่ เราจะขาดทุนไหม มันเป็นความเสี่ยงที่เกษตรกรต้องแบกรับเหรอ อย่างน้อยขั้นต่ำเขาควรได้เท่าไหร่เพื่อคุ้มค่ากับการลงทุนในการซื้อปุ๋ยซื้อยาดูแลสวนค่าเสียเวลาของเกษตรกร เนี่ยเราก็อยากผลักดันให้ภาครัฐเข้ามาดูแลตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะคิดไอเดียว่าเราจะเอาลำไยเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีความหวานเนี่ยมาแปรรูปเป็นสุราชุมชนนะครับ ตั้งใจว่าอยากทำให้ได้เกรดแบบเกรดส่งออกผมว่าตลาดจีนน่าจะรองรับได้ ซึ่งนี่เป็นวิถีชาวบ้านอยู่แล้ว เราอยากส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวลักษณะของท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ว่ามาดูว่าวิถีชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงเขากินยังไงอาหารเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลองมาลองใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านสิเนี่ย เป็นการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์นะครับ ความท้าทายผมมองว่าการทำงานการเมืองเนี่ยเป็นงานอาสา เราอาสามาทำงานให้ชาวบ้าน เราแข่งกับตัวเองว่าเราจะทำอะไรให้กับชาวบ้าน เรามีความตั้งใจไงที่จะทำงานให้ชาวบ้าน รับปัญหาชาวบ้านให้เยอะที่สุด แล้วก็พยายามหาทางออกให้ชาวบ้านได้มากที่สุด ถ้าชาวบ้านเขาเชื่อมั่นในตัวเราว่าเรามีศักยภาพ ผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะเลือกใช้เราที่จะมาเข้ามาทำงานจุดนี้ครับ ครับก็ตั้งใจครับอาสาที่จะมาทำงานเป็นกระบอกเสียงสะท้อนนะครับแล้วก็รวมถึงขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ต่างๆของจังหวัดลำพูนรวมถึงขับเคลื่อนงบประมาณต่างๆจากส่วนกลางเข้ามาจังหวัดลำพูนเพื่อให้เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพจังหวัดที่มีความเป็นอยู่ที่ดีเป็นจังหวัดเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าด้านอุตสาหกรรมด้านเกษตรรวมถึงด้านการท่องเที่ยวนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะเลือกนะครับผมสจ.เก่งหรือชัยณรงค์ ภู่พิสิฐครับผมฝากด้วยนะครับผมครับช่องทางการติดตามนะครับก็มี Facebook ครับภาษาไทยเลยครับชัยณรงค์ ภู่พิสิฐครับผมติดตามได้นะครับหรือไลน์ตรงนี้นะครับ